สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ArmoredLegends วันนี้เราจะพาทุกคนเข้าสู่เรื่องราวที่หลายคนอาจยังไม่ค่อยได้เห็นบ่อยนัก แต่มีความสำคัญมากในหน้าประวัติศาสตร์และโลกของกองทัพ เรื่องราวเหล่านี้คือบทบาทของผู้หญิงในกองทัพ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงที่เข้าร่วมการต่อสู้ในสงครามครั้งสำคัญของโลก ผู้หญิงที่ยืนหยัดเคียงข้างชายชาติทหาร หรือแม้แต่ผู้หญิงในกองทัพปัจจุบันที่มีบทบาทไม่แพ้ผู้ชายเลยทีเดียว การเดินทางของผู้หญิงในกองทัพนั้นเต็มไปด้วยอุปสรรค การพิสูจน์ตนเองและความเสียสละที่น่าชื่นชม หากมองย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์ของโลก เราจะเห็นว่าผู้หญิงมีส่วนเกี่ยวข้องกับการทำสงครามมาอย่างยาวนาน แม้หลายครั้งจะไม่ได้รับการบันทึกหรือยกย่องเท่าที่ควร ในยุคโบราณมีตำนานและเรื่องเล่ามากมายเกี่ยวกับนักรบหญิง เช่นอเมซอนหญิงนักรบผู้กล้าหาญในตำนานกรีกโบราณ หรือในประวัติศาสตร์จีนเช่นหัวมออูแลนที่กลายเป็นสัญลักษณ์ขององค์การเสียสละและความกล้าหาญของผู้หญิงที่ปลอมตัวเป็นชายเพื่อเข้าร่วมกองทัพ สิ่งเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่าความเข้มแข็งไม่ได้จำกัดอยู่แค่เพศชายเท่านั้น เมื่อเข้าสู่ยุคสงครามโลกครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองผู้หญิงถูกเรียกร้องให้เข้ามามีบทบาทมากขึ้น ในช่วงเวลาที่ผู้ชายจำนวนมากต้องออกรบ ผู้หญิงจำนวนมากเข้ามาแทนที่ในงานอุตสาหกรรม โรงงานผลิตอาวุธและงานด้านสาธารณสุขแต่ก็ไม่ใช่เพียงแค่บทบาทหลังบ้านเท่านั้น ผู้หญิงจำนวนไม่น้อยได้เข้ามามีบทบาทในแนวหน้า เช่นพยาบาลทหารนักบินหญิงและสายลับที่เสี่ยงชีวิตเพื่อปฏิบัติภารกิจลับ ในกองทัพโซเวียตเราได้เห็นนักบินหญิงที่ถูกขนานนามว่า แม่มดแห่งราตรี ที่สร้างความหวาดกลัวให้กับศัตรู พวกเธอบินด้วยเครื่องบินไม้เล็กๆ แต่เต็มไปด้วยความกล้าหาญและยุทธวิธีที่แยบยล ในกองทัพของสหรัฐอเมริกาเองผู้หญิงเริ่มได้รับโอกาสมากขึ้นตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สอง โดยมีการจัดตั้งหน่วยเฉพาะกิจสำหรับผู้หญิง เช่น Women's Army Corps ที่เปิดทางให้ผู้หญิงสามารถเข้ารับราชการทหารได้อย่างเป็นทางการ แม้จะไม่ได้ถูกส่งไปแนวหน้าโดยตรง แต่ก็เป็นกำลังสำคัญที่ทำให้กองทัพสามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างราบรื่น หลังสงครามโลกบทบาทของผู้หญิงในกองทัพก็ขยายกว้างขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งในปัจจุบันผู้หญิงสามารถเข้ารับตำแหน่งในเกือบทุกสายงานทหาร ไม่ว่าจะเป็นนักบินรบหน่วยรบพิเศษ หรือแม้แต่ผู้บัญชาการ ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เอง รวมถึงประเทศไทยเราก็เห็นการปรากฏตัวของผู้หญิงในกองทัพเช่นเดียวกัน ประเทศไทยมีการรับสมัครนักเรียนเตรียมทหารหญิง และเปิดโอกาสให้ผู้หญิงสามารถเข้าศึกษาในสถาบันกองทัพได้มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นกองทัพบกกองทัพเรือหรือกองทัพอากาศเราจะเห็นนายทหารหญิงที่สามารถก้าวขึ้นมาดำรงตำแหน่งสำคัญได้ หลายคนยังกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนรุ่นใหม่ที่อยากรับใช้ชาติ การเป็นผู้หญิงในกองทัพนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะนอกจากจะต้องผ่านการฝึกฝนอย่างหนักหน่วงเหมือนผู้ชายแล้ว ยังต้องต่อสู้กับอคติและสายตาของสังคมที่บางครั้งยังไม่เปิดกว้างเท่าที่ควร หลายคนต้องพิสูจน์ตัวเองด้วยความมุ่งมั่น ความเข้มแข็งและความสามารถที่ไม่แพ้เพศชายทุกเหงื่อและหยดน้ำตาที่พวกเธอเสียไปคือการต่อสู้เพื่อสิทธิ ความเท่าเทียมและความภาคภูมิใจที่ได้ทำหน้าที่ปกป้องประเทศชาติ ในยุคปัจจุบันการมีผู้หญิงในกองทัพไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่อีกต่อไป หลายประเทศได้เปิดโอกาสให้ผู้หญิงเข้าร่วมในทุกสายงานทหาร รวมถึงหน่วยรบพิเศษที่ต้องการความแข็งแกร่งสูงสุด มีตัวอย่างมากมายของผู้หญิงที่กลายเป็นตำนานในกองทัพ เช่นนักบินรบหญิงคนแรกของสหรัฐอเมริกาที่ทำภารกิจในสงครามอ่าว หรือผู้หญิงในกองทัพอิสราเอลที่เข้ารับใช้ชาติอย่างเข้มแข็งเพราะกฎหมายบังคับเกณฑ์ทหารทั้งชายและหญิง สิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องพิสูจน์ว่าเพศไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อความสามารถและความกล้าหาญ ในด้านอื่นๆ ผู้หญิงในกองทัพยังมีบทบาทสำคัญในภารกิจด้านมนุษยธรรม การช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ การรักษาความสงบในพื้นที่ขัดแย้ง และการเป็นสัญลักษณ์แห่งความหวังให้กับประชาชนในสถานการณ์ที่ยากลำบาก หลายครั้งการมีผู้หญิงในพื้นที่ขัดแย้งช่วยสร้างความไว้วางใจระหว่างประชาชนกับกองทัพได้มากขึ้น เพราะผู้หญิงมักถูกมองว่าเป็นผู้ประสานงานที่นุ่มนวลและเข้าถึงได้ง่าย ไม่เพียงแค่เรื่องภารกิจและการรบเท่านั้น เรื่องราวชีวิตของผู้หญิงในกองทัพยังเต็มไปด้วยแรงบันดาลใจ หลายคนต้องละทิ้งครอบครัวชีวิตส่วนตัวและความฝันส่วนตัวเพื่อรับใช้ชาติและปฏิบัติหน้าที่ หลายคนต้องเผชิญกับการพลัดพรากจากลูกและสามี หรือแม้แต่สูญเสียชีวิตไปในสนามรบ เรื่องราวเหล่านี้คือบทพิสูจน์ว่าความรักชาติและความเสียสละไม่ได้มีขอบเขตจำกัดเพศใดเพศหนึ่ง ปัจจุบันโลกเริ่มตระหนักถึงความสำคัญของความเท่าเทียมทางเพศในกองทัพมากขึ้น หลายประเทศได้ออกนโยบายส่งเสริมให้ผู้หญิงมีบทบาทในสายงานทหารมากขึ้น รวมถึงเปิดทางให้ผู้หญิงสามารถก้าวสู่ตำแหน่งผู้นำระดับสูงได้อย่างแท้จริง นี่คือก้าวสำคัญที่จะทำให้กองทัพของแต่ละประเทศเข้มแข็งขึ้น เพราะการมีมุมมองที่หลากหลายและศักยภาพจากทั้งสองเพศ จะทำให้เกิดสมดุลในการตัดสินใจและการปฏิบัติภารกิจ ผู้หญิงในกองทัพจึงไม่ใช่เพียงแค่เรื่องราวเล็กๆ ที่ซ่อนอยู่ในหน้าประวัติศาสตร์ แต่เป็นพลังสำคัญที่ขับเคลื่อนโลกให้ก้าวไปข้างหน้า ทุกความเสียสละและความกล้าหาญของพวกเธอคือสิ่งที่ควรค่าแก่การยกย่องและจดจำ และนี่ก็คือเรื่องราวของผู้หญิงในกองทัพ จากอดีตจนถึงปัจจุบันที่แสดงให้เราเห็นว่าความเข้มแข็งและความกล้าหาญไม่ได้จำกัดอยู่ที่เพศชายเท่านั้น แต่ผู้หญิงก็สามารถเป็นนักรบเป็นผู้นำและเป็นแรงบันดาลใจให้กับโลกได้เช่นเดียวกัน